อ่ะเดินดีกว่าอ่ะเดินก่อน เดินก่อนเออนั่นแหละเดินก่อน เดินออกกำลังกายบ้างนะ ออกกำลังกายบ้างอย่ามีแต่นอนนะลูกเนาะ อ่ะเดินเยอะๆเดินเยอะๆเออยืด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 โอ้โหยืดอ่ะอ่ะเดินเยอะๆก้าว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 ยาวมากเลยอะลูก เริ่มใหม่เริ่มใหม่อ่ะเดิน อ่ะเดินก้าวก้าวขา ก้าวขาเดินเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เก่งมากเก่งมาก เก่งมากอ่ะเดินต่อเดินต่อ เดินต่อ ดวงเดือนกับแม่เขาเนี่ยดวงเดือนกับแม่เขาเนี่ยเดิน เดิน <laughs> หางไปโดนเขาลูก อ่ะเริ่มใหม่ 4 โลกว่า เมื่อยเหมือนกัน ปวดแขนเหมือนกันนะคะ ต้องด้วยมือแม่เท่านั้นนะคะอย่างอื่นเขาไม่เดินนะ ยังไงอย่างอื่นเขาก็ไม่เดินนะคะ ต้องเป็นมือแม่เท่านั้นที่จะยอมเดินนะคะ ให้รถเดินก็ไม่เดินทำยังไงก็ไม่เดิน ไม่ก้าวเลยนะคะถ้าใช้รถอะ ถ้าเป็นมือแม่เนี่ยโอ้โห ก้าวก้าวเลย ก้าวขาเลี้ยวๆเลยใช่ไหม ใช่ไหมลูก เดินออกกำลังกายหน่อย หันมามองแม่เหรอหันมามองแม่เหรอลูกโอ้หันมีการหันมามองแม่ แล้วเดินแล้วก็หันมามองแม่ด้วยนะคะ หันมามองไม่ต้องมองลูกไม่ต้องมองอ่ะเดินเดินดีๆ ไม่ต้องมองแม่ก็ได้ อ่ะเดินดีๆ ค่อยๆก้าว ไม่ต้องก้าวรีบค่อยๆก้าว <laughs> เหยียบขาตัวเองเหรอลูก เหยียบขาตัวเองเหรอ อ่ะดูสิไอ้พ่อให้ดูแค่ขาดิ ดูขาดิ นี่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  จับผ้าไม่ถูก ก้าวไวมากจับผ้าไม่ถูกอ่ะอ่ะก้าวก้าว ไม่น่าเชื่อนะว่าแมวที่นอนนิ่งๆจะขยับได้ขนาดนี้เก่งมากเลยเก่งมาก เก่งมาก เก่งมากมากนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเก่งที่สุดเลยนั่นแหละเก่งที่สุดเลยโอ้โห เดินอย่างไวเดินอย่างไว เหมือนขานกขานกเลยนะคะขาเขาเนี่ยมันขานกเลย แล้วก็เดินเหยียบขาตัวเองด้วยนะคะ <laughs> เหยียบขาตัวเอง เหยียบขาเหยียบขาตัวเอง นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น ดูนะคะเห็นไหม น่าเอ็นดูมากเลยขาเขาอะ เขานอนแบบอยู่อย่างนี้มาตั้ง2 ปีนะไม่เคยได้ลุกขึ้นมายืนมาเดินนะคะ เนี่ย มาอยู่นี่ก็ไม่ค่อยฝึกนะคะจนเขาเนี่ยก้าวขาลุกขึ้นมาเดินได้เห็นไหมคะเนี่ย โอ้ ดวงเดือนกินนมแม่อีก ดวงเดือนกินนมแม่ กินนมแม่ใหญ่เลยนะคะ ดวงเดือนมุดนมแม่ใหญ่เลย วิเศษก็เดิน ดูเขากินนมแม่เขา เขากินนมแม่ เขาไม่รู้จักโตนะดวงเดือน ดวงเดือนนี่ไม่รู้จักโต <laughs> ไม่โตสักทีนะคะ เนี่ย อ้อน อ้อนก็เก่งนะคะ กินนมแม่น่าสงสารจังเลยลูก เขากินข้าวน้อยวันนี้นะคะ พรุ่งนี้จะพาไปหาหมอนะ วันนี้เขากินข้าวน้อย แต่เขากินน้ำได้นะคะ กินน้ำได้เรื่อยๆ นี่นะ เขาดูดนมแม่ เขาอ้อนแม่เขามาก โชคดีที่เขามีแม่ให้กกให้กอดนะคะ เวลาเขาไม่สบายเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเขาไม่สบายหรือเปล่านะคะ แต่ว่า ให้กินข้าว เมื่อวานก็กินได้อยู่ วันนี้กินได้น้อยนะคะ แม่เกียงก็เลยเป็นห่วง ก็เลยป้อนเขานะคะ ป้อนเขา อาหารแมวป่วยป้อนเขา ใส่สลิงป้อนเขา เขาก็กินได้ เขาก็เลียตอบรับดีนะ แต่ก็เป็นห่วงแหละ พรุ่งนี้เราไปหาหมอดีกว่านะคะ เนี่ย ดีที่มีแม่คอยกกคอยกอดคอยเลียตัวให้นะคะ โชคดีมากนะ เขาก็ดูดนมแม่เขาเนี่ยเห็นไหม แม่เขาก็รู้ว่าลูก แต่เขาเป็นแมวที่ไม่ค่อยโตตั้งแต่เลี้ยงมานะ ไม่โตนะคะ ไม่อ้วนไม่อะไรกับคนอื่นเขาเลยอ่ะ แม่เกียงพยายามป้อนยาพยาธิเขาก็ดิ้นไม่ให้ป้อนนะคะ แต่วันนี้ป้อนวิตามินไป ป้อนวิตามินไปก็ทุบ ใช้ทุบเอา ทุบแล้วก็ใส่สลิงป้อนไปกับอาหารแมวป่วยนะคะ เขาก็กินได้อยู่ เขาไม่มีจาม ไม่มีไอ ไม่มีอะไรไง แม่เกียงก็เลยให้กินวิตามินดีกว่า เพราะว่ากินข้าวได้น้อยนะคะเนี่ย ดู ดูดใหญ่เลย ดูดใหญ่เลย ดูดนมแม่ใหญ่เลย โอ้ยลูก อ่ะ มาดูคนนี้ <laughs> คนนี้จะหลับแล้ว คนนี้จะหลับแล้ว เดินเสร็จก็จะหลับแล้ว จะหลับแล้วใช่ไหม เดินต่อไหม ไม่เดินแล้วเนาะ พักดีกว่านะ พักดีกว่านะ แม่ปวดแขนไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> นี่แม่ปวดแขน เอ้ย เดินเก่ง เดินกระต๊อกกระต๊อกนะลูก ไม่น่าเชื่อนะเนี่ย ว่าแมวที่นอนนิ่งอย่างเดียวจะเดินได้ขนาดนี้ นี่เห็นไหม จะหลับแล้ว จะหลับแล้วครับ เอานอนก่อน จะนอนก่อนแล้วครับ แค่นี้นะครับ พิเศษนอนก่อนนะครับ สวัสดีครับ